ถ้าไม่มาเรียนรู้นี่คือผมว่าผมจับเจ้าเลยนะ
พี่ว่ามันดีที่มีโอกาสได้ hands on คือมันได้ลงมือทำจริงๆ
เมื่อสักครู่ผมให้คะแนนเต็มไหมฮะ
ที่วิทยากรบอกว่าอย่าเดินแรง เดี๋ยวลืมหมด <laughs> ครับผม
ก็จริงๆ คือได้ยินเรื่องเกี่ยวกับ AI มาสักพักแล้ว แต่ยังไม่มีโอกาสได้เข้ามาศึกษาจริงจังเนาะก็อาจจะอาศัยว่าอ่านจากตามฟีดหรือไปงานสัมมนา แต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ทำเวิร์กช็อปรู้ว่าวันนี้session ที่มากับทาง Readyplanet เราจะมีโอกาสได้ทำเวิร์กช็อปด้วย ก็เลยมีความสนใจ แล้วก็อยากที่จะเอาไปประยุกต์ใช้ในธุรกิจ
ด้าน AI สนใจครับตอนนี้คือทุกวันเนี่ยในสังคมเราก็พูดถึง AI ค่อนข้างเยอะมากโดยเฉพาะผู้บริหารแล้วก็คนที่ติดตามเกี่ยวกับเทคโนโลยีโดยเฉพาะคนที่เกี่ยวข้องกับ field เรื่องของ Marketing หรือว่าเรื่องของการวางกลยุทธ์ครับ
มีใช้บ้างจริงๆแล้วเริ่มศึกษาตั้งแต่ตอนเข้ามาใหม่ๆแล้วล่ะ 5-6 เดือนที่แล้ว แล้วก็เหมือนกับที่วิทยากรบอกเลยว่าหลายๆคนก็พอใช้แล้วรู้สึกโอเคมันก็เท่านั้นแต่ยังไม่รู้ว่าจะเอามาใช้ประโยชน์ยังไง
คือจริงๆแล้วเนี่ยผมพยายามจะอัปเดตตัวเองอะนะคือตัวผมเองเนี่ยรู้ว่า AI อ่ะมันเป็น disrupt แต่ว่าเราแค่รู้ไงแต่ใช้งานไม่เป็นเลย
ต้องบอกว่าจริงๆครับผมมันมีโอกาสได้เรียนเรื่อง AI มาบ้างนะครับผมปัจจุบันเรียนปริญญาเอกอยู่แล้วก็ในปริญญาเอกก็มีเนื้อหาเรื่อง AI แต่ว่าในคลาสเรียนเนี่ยก็จะโฟกัสเป็นเรื่องของการทำวิจัยแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของการให้เห็นภาพทั่วไปแต่วันนี้ที่มาเรียนกับทาง Readyplanet นะฮะสิ่งที่แตกต่างเลยก็คือเรื่องของการที่จะมาใช้ในด้าน Marketing แล้วก็ด้าน Management ฮะ
คืออย่างแรกเลยนะพี่ว่ามันทำให้เข้าใจ Universe มากขึ้นว่าวันนี้ AI ที่อยู่ในยุคปี 2023 นะวันนี้เนี่ยมันทำอะไรได้แล้วบ้างเนาะแล้วก็หน้าที่ถัดไปของพี่ก็คือจะต้องเอาเข้าไปดูแล้วว่ามันจะเข้าไป fit in กับ process ในธุรกิจของพี่ตรงไหนได้บ้าง แล้วก็หยิบใช้ ซึ่งวันนี้มันได้ framework ใหญ่ๆ ตรงนี้แหละว่าแบบเฮ้ยตอนนี้ในโลกเรามันมีเครื่องมืออะไรบ้างนะ แล้วเราจะหยิบตรงไหนไปใช้ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดให้พอดีกับคนของเราด้วย
แล้วตอนนี้พอมาดูตรงนี้มันเหมือนว่าเปลี่ยนทัศนคติโลกทัศน์ไปเลยนะตัวนี้ว่าเฮ้ยมันมากกว่าที่เราคิดเยอะมากก็เลยว่าเฮ้ยโชคดีแล้วที่ว่ามาดูเองเพราะว่าอย่างน้อยเราเริ่มจับทิศทางถูกแล้วว่าเราควรจะเพิ่มตรงไหนคือตัวผมเองมันคงไม่ขนาดว่าต้องไปพัฒนาเองได้หรอกแต่นี่ผมจะเริ่มจับจุดถูกแล้วว่าเฮ้ยต้องทำอะไรบ้างอะไรอย่างนี้บ้างวางกลยุทธ์ว่าเฮ้ยเราควรทำยังไงเราพัฒนาเว็บไซต์ยังไงพัฒนาเรื่องของสิ่งต่างๆที่มันจะเข้ามาใกล้ตัวยังไงบ้างนะครับ
ดีครับ เพราะว่ายังไม่เคยมีใครมาสอนพวกนี้เนาะเราก็จะดูแต่ใน YouTube ดูแต่ใน TikTok ก็เยอะไปหมดนะฮะตอนนี้อย่างนี้ก็ถือว่ามีมาตรฐานที่ดี แล้วก็เชิญวิทยากรมามีจัดเรียงลำดับในการ train ที่ดี ผมก็คิดว่าก็ทำอย่างที่บอกเนี่ยหลังจากนี้มันจะทำให้ผู้มาอบรมเนี่ยสามารถเอาข้อมูลต่างๆมาจัด category ของตัวเองได้ง่ายขึ้น แล้วก็มีทิศทางที่ชัดเจนขึ้นในการใช้งานตัว AI แล้วก็ตัว chatgpt นี้เนาะครับ